สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่น่ายินดีมากนะครับที่ ทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ห้องส่งโดยเฉพาะท่านที่อาจจะสูงอายุนะครับวันนี้ก็ต้องนำเรียนครับว่า ท่านน่าจะปลอดภัยนะครับจากการที่จะโดนมิจฉาชีพหลอกลวงหลังจากที่ได้ฟังนะครับในเรื่องของการที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับครับผมให้ดูวิธีการในการรับมือนะครับว่าตัวอย่างวันนี้นะครับที่หลายท่านอาจจะตกใจกลัวแล้วก็ไม่รู้วิธีการในการรับมือ เพราะคนร้ายโทรมาหลอกเนี่ยไม่ได้เป็นเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวกอีกต่อไป วันนี้เป็นเบอร์ปกติ แล้วที่สำคัญคือกลายเป็นเบอร์ศูนย์สอง โทรเข้ามาหาเรา วันนี้กลายเป็นเบอร์มิจฉาชีพได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเบอร์ศูนย์สองเนี่ยนะครับที่มีการหลอกลวงล่าสุดนี้คือโทรมาแล้วก็บอกว่าเป็นตัวแทนของบริษัท ไลน์ บริษัท TikTok ต้องการถามว่าเราอยากจะไปทำงานทำภารกิจไหมแค่ไปกดดูคลิปวิดีโอส่งภาพให้เขาดูเราได้เงินทันทียี่สิบบาท นะครับหลายคนอยากได้เงินก้อนนี้นะครับก็ไปทำงานทำภารกิจแบบนี้ทำไปก็ได้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็เริ่มติดใจคิดว่าได้จริงๆแต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มมีการหลอกให้เราให้ไปลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น แล้วบอกว่ายืนยันนะครับว่าการันตีผลกำไรได้กำไรมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแน่นอนดังนั้นประชาชนหลายคนก็ไปสู่เรื่องตรงจุดนี้ พอหลังจากที่เราไปลงทุนกับเขาเนี่ยนะครับตัวเลขมันเป็นของปลอมทั้งหมด เขาจะทำให้ตัวเลขกำไรมหาศาลจนกระทั่งเราเกิดความโลภ เมื่อเกิดความโลภอยากได้เงินก้อนนี้ออกทำไงครับให้หาเงินอีกก้อนหนึ่งมูลค่าเท่าไหร่เอามาใส่ นี่เป็นเหตุที่ทำให้หลายคนหมดตัวนะครับมีการเอาบ้านที่ดินไปจำนองนะครับแล้วก็เอามาลงทุนตรงนี้ก้อนสุดท้ายแล้วก็หมดตัวเพราะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของแก๊งมิจฉาชีพที่วันนี้เริ่มต้นจากอะไรครับเบอร์ศูนย์สองที่โทรมาหลอกลวง แล้วท่านจะรู้ได้ไงครับว่าเบอร์ศูนย์สองตัวนี้เป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือเป็นเบอร์คนปกติทั่วไป จุดสังเกตง่ายๆนะครับเบอร์ศูนย์สองที่โทรเข้ามาหาท่าน แล้วปกติเวลาท่านรับสาย เราก็คุยได้เลยถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์สองของมิจฉาชีพ เวลาโทรเข้ามาแล้วท่านรับสาย มันจะมีเสียงดังเหมือนกับท่านโทรไปหาเขา ตืดประมาณหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นแบบนี้วางสายได้เลยครับไม่ต้องคุยต่อนี่คือมิจฉาชีพที่ใช้เบอร์ศูนย์สองในประเทศไทยแล้วโทรมาจากต่างประเทศผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่านอินเทอร์เน็ตเขาจะต้องมีเทคนิควิธีการทำให้สายมันโยงกลับไปที่ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ท่านจะรับมือกับพวกนี้ได้ไม่สบายใจเป็นเบอร์ศูนย์สองเบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ยนะครับท่านไม่สบายใจว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพหรือไม่ ท่านเพิ่งสั่งของไปเดี๋ยว Grab จะมาส่งหรือไม่ก็กังวลแต่ก็กลัวเป็นมิจฉาชีพทำไงดีครับ ท่านยังไม่ต้องรับสาย นะครับ ปล่อยให้สายหลุดไปก่อน แล้วค่อยโทรกลับ การที่ท่านโทรกลับไปติดเบอร์ศูนย์สองเบอร์นั้นเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นเบอร์จริง นะครับแต่ถ้าโทรไปแล้วเสียงเงียบติดต่อไม่ได้นี่คือแก๊ง call center เขาจะไม่มีที่รับสาย Facebook เวลาที่ท่านอยากจะไปซื้อของจาก Facebook ใช้บริการท่านต้องดูให้เป็นครับว่าเป็น Facebook จริงหรือปลอม สิ่งที่มิจฉาชีพพยายามทำเลียนแบบตัวที่เป็นเรียกว่า Official Facebook ที่เป็น Facebook ทางการ Facebook ทางการตัวจริงเห็นไหมครับเราจะมีสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูก เป็นสีน้ำเงินเราเรียกภาษาอังกฤษว่า blue mark เห็นไหมครับหลังชื่อตำรวจไซเบอร์บชสทจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายติ๊กถูกอันนี้เป็นของจริง แต่คนร้ายไปทำปลอม เห็นไหมครับขวามือเป็นตัวปลอมที่เอาเครื่องหมายติ๊กถูกไปไว้ตรงไหนครับไปไว้ตรงโลโก้ ตรงโลโก้ไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับแต่เขาไปทำแล้วก็ทำตัวใหญ่กว่าเดิม ประชาชนไปเห็นก็เลยคิดว่าขวามือเป็นตัวจริง นะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะครับเราเห็นแค่นี้เรารู้แล้วครับว่าถ้าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ในนี้ ของปลอมทั้งหมด วันนี้ Facebook มาประเทศไทยคุยกันเรียบร้อยแล้ว Facebook บอกว่าจะพยายามไปเอาเพจ Facebook ปลอมตรงนี้ลงให้หมด นะครับแต่เราต้องดูให้เป็นในเบื้องต้นอันไหนของจริงของปลอมในเบื้องต้นแบบนี้นะครับภาพถัดมาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของที่เป็นของคนร้ายนะครับมาหลอกให้ประชาชนไปทำงานทำภารกิจหรือบางทีถ้าท่านอยากจะไปซื้อของใน Facebook ท่านอยากจะไปเช่าที่พักใน Facebook ท่านต้องดูให้เป็นครับว่า Facebook นี้มันเป็นของจริงหรือของปลอม วิธีการง่ายๆเมื่อเปิดเพจไปเจอ ท่านไปกดตัวที่เขียนว่าเกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า about เห็นไหมครับตรงสีเหลืองๆที่มีคำว่าความโปร่งใสของเพจ พอไปคลิกตรงเกี่ยวกับแล้วมันจะมีเมนูให้เลือกเราไปคลิกความโปร่งใสของเพจ แล้วมันก็อาจจะมีให้เรากดดูทั้งหมดนะครับพอกดดูทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นตามกรอบสีแดง นะครับ กรอบสีแดงมันจะเปิดขึ้นมาว่าเพจนี้เปิดขึ้นมานานหรือยังเปลี่ยนชื่อบ่อยไหม ชื่อเดิมเนี่ยเป็นภาษาอื่นแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนี่เป็นข้อสังเกตเพจเพิ่งเปิดมาไม่นานอันนี้เป็นข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ คนที่มาบริหารจัดการเพจตัวนี้อยู่ที่ไหนบ้างในโลกนี้ เห็นไหมครับว่าเพจนี้มีคนเข้ามาจัดการเพจเนี่ยจากสิบกว่าประเทศทั่วโลก มันผิดสังเกตมากปกติคนไทยก็ต้องอยู่ในประเทศไทยอันนี้มาจากประเทศอื่นๆทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราต้องเลี่ยงแล้วครับอันนี้คือเพจมิจฉาชีพแน่นอนอย่าไปหลงกลมิจฉาชีพ หลังจากที่ดูตรงนี้ไปเสร็จเรียบร้อย ตัวที่อยากให้เฝ้าระวังมากที่สุดวันนี้คือ ต่อให้เราไม่หลงกลมิจฉาชีพที่จะโอนเงินไปให้เขา เขาก็จะหลอกให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเข้าไปในเครื่อง แล้วเห็นข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในเครื่องของเรา แล้วที่สำคัญคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปโอนเงินทำโอนเงินในเรื่องของ mobile banking เขาก็จะเห็นรหัสผ่านของเรา เมื่อเห็นรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะโอนเงินไปได้ด้วยตัวเขาเอง โดยที่ไม่ต้องให้เราโอน นี่คืออันตรายที่เกิดขึ้น ในเรื่องของแอปดูดเงินเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดูว่าแอปดูดเงินเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ มาจากหลากหลายเรื่องเลยนะครับ เปลี่ยนเรื่องราวไปเรื่อยๆ เรื่องแรกคือ หลอกว่ามีพัสดุตกค้างนะครับ ได้รับความเสียหาย แต่บริษัทจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับท่านนะครับ วิธีการทำไงให้ท่านคุยผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชัน แล้วก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชันของเขา ตัวแอปตัวนี้คือแอปพลิเคชันดูดเงิน เพราะฉะนั้นเขาเห็นข้อมูลทุกอย่างในเครื่องของเรา เช่นเดียวกับกับเรื่องของการบอกว่าได้รับเงินคืนจากการไฟฟ้า สาม เดือนตามนโยบายรัฐบาล หรืออาจจะบอกว่าท่านจะมีการต้องจ่ายเงินในเรื่องของการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นดิจิตอล แต่ถ้าไม่ติดตั้งแอปท่านจะต้องเสียเงิน เห็นไหมครับ มีเรื่องเงินมาเกี่ยว เสียเงินหรือจะได้เงินนะครับ มีภาษีเห็นไหมครับ เสียภาษีได้ภาษี พบความผิดปกติในบัญชีธนาคารนะฮะก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วบอกพบความผิดปกติให้กดลิงก์นี้ กดลิงก์นี้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ จะนำไปสู่การแอดไลน์แอปพลิเคชัน แล้วก็นำไปสู่เรื่องของการหลอกให้ไปติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงิน เพราะฉะนั้นหน้าตาต่างๆ เราดูไม่ได้เลย มันปลอมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านไปกดไลน์นะครับ แล้วเห็นไลน์เป็นตัวแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ เป็นแบงก์ เป็นธนาคาร เป็นหน่วยงานต่างๆ อย่าไปหลงเชื่อครับ ไลน์แอปพลิเคชันไม่มีกลไกการตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ภาพถัดมานะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำสำหรับท่านใดที่ใช้โทรศัพท์แบบ Android ก็คือพวก Samsung พวกอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำให้ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เป็น Anti Virus ชื่อ Virus Total Mobile เวลาติดตั้งทำไงครับ ให้ไปเปิด Google Play เท่านั้น หลังจากนั้นก็ค้นหาคำว่า Virus Total เว้นวรรคแล้วก็คำว่า Mobile นะครับ พอค้นหาเจอนะครับ ดูให้ดีนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ตัวแรกนะครับ ส่วนใหญ่ตัวแรกวันนี้มันจะเป็นเรื่องของการโฆษณา ให้ไปติดตั้งแอปพลิเคชันอื่น แล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าต้องเป็นชื่อนี้โลโก้เป็นแบบนี้ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ท่านปลอดภัยจากเรื่องของแอปพลิเคชันดูดเงิน พวกที่จะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ ใช้ iPhone ทำยังไง ภาพถัดมาครับ ในส่วนของ iPhone แนะนำ นะครับว่าให้ปรับตัวระบบปฏิบัติการ iOS ให้เป็นตัวล่าสุด หลังจากนั้นให้ไปเปิดใช้ตัวที่เรียกว่า Lockdown Mode ครับ ตัว Lockdown Mode อยู่ที่ไหน ในโทรศัพท์มือถือก็อยู่ที่ฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่า ไปกดการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเมนูที่เขียนว่าความเป็นส่วนตัวหรือความปลอดภัย พอเราไปในเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุด แล้วก็ไปกดเปิดตัวที่เรียกว่า Lockdown Mode พอท่านเปิด Lockdown Mode แล้ว แอปพลิเคชันดูดเงินจะติดตั้งที่เครื่อง iPhone อีกต่อไปไม่ได้ จะไม่มีแอปพลิเคชันใดๆ สามารถที่จะเข้ามาควบคุม iPhone ของเราได้อีกต่อไป นี่คือกลไกที่ iPhone ทำรองรับไว้ให้ แต่เราไม่เคยเปิดใช้ ถ้าท่านเปิดใช้ท่านก็จะปลอดภัยจากแอปพลิเคชันดูดเงิน ภาพถัดมานะครับ เป็นภาพสุดท้ายที่ฝากเอาไว้ในการที่ ให้ทุกท่านไปลองทำตัวที่เรียกว่าวัคซีนไซเบอร์ จะอยู่ที่เว็บไซต์ข้างล่างเห็นไหมครับ วัคซีน ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เรามีเบอร์สายด่วนให้ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เรามีลิงก์นะครับที่บอกเตือนเรื่องของอันตรายของลิงก์ที่มาจากพวกมิจฉาชีพ และที่สำคัญนะครับ แผนพฤติกรรมของคนร้าย อย่าไปกดลิงก์ อย่าไปแอดไลน์ อย่าไปติดตั้งแอป อย่าไปสแกนใบหน้า เพราะคนร้ายจะหลอกให้เราสแกนใบหน้าเพื่อโอนเงินเกิน ห้าหมื่น บาทได้นะครับ สุดท้ายก็คือเบอร์โทรศัพท์ปลอมได้ ก่อนจะโอนเงินให้ใคร ขอให้มีการโทรไปตรวจสอบทุกครั้งก่อนจะโอนเงินนะครับ ท่านก็จะปลอดภัย ถ้าท่านโทรไปหาเขาได้ หมายความว่าเขาใช้เบอร์นี้แน่นอน เวลาโดนหลอกมาแจ้งตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปจับเจ้าของเบอร์ ถ้าเป็นเบอร์ปลอม เราก็จะไปจับคนที่ลงทะเบียนเบอร์ตรงนี้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นการโทรไปหามีความปลอดภัยมากกว่าที่เรารับสาย เรารับสายเขาปลอมเป็นใครก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโทรกลับได้ แสดงว่าเขาใช้เบอร์นี้จริงๆในประเทศไทย มีความปลอดภัยสูงขึ้น ใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ ถ้ามีการโดนหลอกลวงแล้วจะต้องแจ้งความเนี่ยนะครับ จำไว้เลยครับว่าเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง คือเบอร์สายด่วนที่ท่านสามารถโทรเข้าไปขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ โทรแจ้งความก็ได้ ถ้าโทรติดนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ รับสายให้คุยกับธนาคาร แล้วก็รับแจ้งความผ่านออนไลน์ให้ทุกอย่างนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปทำเองทุกอย่างเลยนะครับ จบ แล้วก็จะมีข้อความสั้นส่งมาให้ บอกว่าท่านได้รับเรื่องของหมายเลขคดีจากธนาคารหมายเลขอะไร จากเจ้าหน้าที่ตำรวจหมายเลขอะไรนะครับ แล้วไปพบสถานีตำรวจใกล้บ้านที่เลือกเอาไว้ อันนี้คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ แต่ท่านใดที่พอมีองค์ความรู้นะฮะ สามารถที่จะไปแจ้งความผ่านทางเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในเว็บนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนแจ้งความออนไลน์ด้วยตัวเอง แล้วก็เอาหมายเลขของธนาคารที่เราแจ้งไปเนี่ยนะครับ ไปบันทึกลงระบบ แล้วเลือกสถานีตำรวจ แจ้ง พอคร่าวๆให้รู้ว่า เกิดเหตุอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ช่องทางสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการเดินทางไปที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ ท่านโดนหลอกนะครับแล้วอยากจะไปแจ้งความเนี่ยนะครับ ไปหาสถานีตำรวจที่สะดวก นะครับไม่จำเป็นต้องไปเลือกว่าสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหนคดีออนไลน์เนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้ อย่างกรณีที่ขณะเดินทางไปอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วต้องการที่จะแจ้งที่เชียงใหม่เลยก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางกลับมาที่บ้านแล้วค่อยมาแจ้งนะครับแจ้งที่ไหนก็ได้ หรือจะไปที่ตำรวจไซเบอร์ที่ศูนย์ราชการก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ